สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ไอ ดี สองดาวเหลืองนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติอัตราการชนะครับ หมื่น ครับ แพ้ ห้าพัน Victory Rate หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ kill ได้ หนึ่งจุดห้า ครับ mission ห้าพันห้าร้อย นะครับ อัตราความแม่น สิบหกเปอร์เซ็นต์อัตราการอยู่รอด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ headshot อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ สายวิ่งนะครับ สาย mission นะครับ ตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี ที่ ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนครับ อีกประมาณ สาม ล้านนะครับ จะเริ่มเป็นเป็น สาม ดาวนะครับ เอช พี มี สองหมื่นหกพัน ครับ ไอเทมตัวละครนะครับ เพิ่งแต่งตัวมาเมื่อวานนี้นะครับ ทั้งหมดจะมีอย่างละ สามสิบ วันนะครับ หรือ ยี่สิบเก้า วันนะครับ นี่ครับ จะมีเขาซันต้าครับ หกสิบสอง วันนะครับ แล้วก็ หมูจมูกแดงนะครับ ห้าสิบเก้า วันนะครับ นี่ครับจะมีอากุมะเฟกด้วยนะครับ ก็จะเป็น ลายสักใบหน้าแบบใหม่นะครับ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ อากุมะดูมนะครับ ดูมอากุมะอีก ยี่สิบเก้า วันนะครับ อย่างละ ยี่สิบเก้า วันทั้งเซตนะครับ ไอเทมนะครับ จะมีเก็บอาวุธนะครับยี่สิบเอ็ด วันครับ อี พี คูณสอง หกสิบสาม วัน แล้วก็เป้านะครับ สอง วัน ป้องกันทีม เจ็ดสิบเก้า วันครับ เปลี่ยนอาวุธเร็ว ยี่สิบ เก็บอาวุธนะครับ ยี่สิบเจ็ด วันครับ แล้วก็ double up สามสิบห้า วัน headshot อี พี สามสิบสอง วันครับ ปืนนับแล้วนะครับ มีประมาณเกือบ สามสิบ กระบอกนะครับ นี่ครับ มี เอ็ม สี่ เอ่อ โปร เอ็ม สี่ นะครับ บวก สอง เอ นะครับ เป็นไฟนะครับ นี่ครับ ปืนจากกิจกรรมออนไลน์นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ได้มานะครับ เป็น โกนะครับ โกสกา เฮช นะครับ นี่ครับ ปืนประจำยศนี่มีครบนะครับ นี่มี พี เอช จี บวกเจ็ดด้วยนะครับ ไอ ดี นี้มีอายุมากกว่า ห้า ปีนะครับ ก็ ได้เซตขวานทองมาแล้วนะครับ ขวานทองบวกเก้า แล้วก็จะมีได้ Golden Shower เอ็ม เก้า สี่ ห้า ซี มาด้วยนะครับ ดี อี เหลืออยู่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันฮานะครับ ก็สำหรับเรื่อง Facebook ปลอมให้ระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครดูผ่าน YouTube นะครับ สามารถติดต่อ เว็บลิงก์นะครับ ในเว็บลิงก์ของ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่า มีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี Line ไว้แอดมาสอบถามได้นะครับ สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ